สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ไปนะครับผมทุกเสาร์อาทิตย์เนาะทุกเสาร์อาทิตย์เราก็ ไปหลายๆวัดนะครับมา ก็ แจ้งไปทางชุมชนนะครับก็ ท่านใดที่สนใจวัตถุมงคลที่เราได้ไปตามวัดนู้นวัดนี้วัดนั้นนะครับผมวันนี้ก็ นำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันสำหรับวัตถุมงคลที่ไปนะ ไปอาทิตย์นี้นะครับก็มีนี่หลวง พ่อกันนะครับหลวงพ่อกันนะ นี่วันนี้ก็มีทั้งหมดสอง องค์นะครับแล้วก็ตะกรุด หนึ่งดอก นี่เป็นตะกรุดนะครับ นี่ตะกรุดหนึ่งดอกด้วยกันที่ เราได้ไปนะสำหรับวันนี้ นะครับผม เป็น ตะกรุด เกาะเพชรนะครับเป็นตะกรุดเกาะเพชรนะ นี่สวยๆเลย นะครับทุกท่าน นี่นะ ตะกรุดเกาะเพชรนะครับ เอฟ ซี ก็ฝากเช่ามาสำหรับ วัดพระญาติการามหลวงพ่อกันนะครับใครที่สนใจนะก็มีโอกาสไปก็จะแจ้งทางชุมชนนะให้ได้รับทราบนะครับผม ต่อไปก็เป็นนี่กระไหลนะ รุ่นชาตรีนะครับ ชาตรีเป็นกระไหลทองสวยๆเลยนะ นี่กระไหลทองราคาวัด หกร้อยบาท นะ นะครับปีห้าเก้า นี่ด้านหลัง นะครับ สวยๆนะได้มา สององค์ด้วยกันนะสององค์ด้วยกัน นี่องค์หนึ่งนะครับ นี่ สวยๆเลย นะ นี่นะครับ ก็มีโอกาสได้ไปนะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็ได้นำมาฝาก เอฟ ซี นะเช่นเคยนะครับ ทั้งหมดสององค์นะครับตะกรุดหนึ่งดอกสำหรับหลวงพ่อกันนะต่อไปก็เป็น หลวงปู่ดูนะหลวงปู่ดูก็ทางวัดมีอัปเดตรุ่นนี้นะเป็นสมเด็จ สมเด็จ ก็ทันหลวงปู่ดูราคาอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย นะราคาวัด นะราคาวัด หนึ่งพันห้าร้อย บาท เป็นสมเด็จนะครับนี่ นี่สมเด็จนะครับ ทางวัดแจ้งว่าเอาออกมาจากกุนะครับ ออกมาจากกุ บูชา พันห้าร้อย บาท นะที่วัดยังมีอยู่นะสามารถไปเช่า ได้ที่วัด นะก่อนที่จะหมดนะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญนะเหรียญหลวงปู่ดูนะวันนี้ได้มาสองเหรียญด้วยกันปีหกเจ็ด นะเป็นเหรียญรูปไข่นะปีหกเจ็ด นี่สวยๆเลยราคาวัดสองร้อย ทุกท่านราคาวัดสองร้อย นี่นะครับปีหกเจ็ด หลวงปู่ดู วัดสแกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงปู่ดู เป็น มันปูสวยมากเลยนะนี่ นะครับราคาวัดสองร้อยบาทนะครับทุกท่าน ราคาวัดสองร้อยนะ ได้มาสององค์นะแล้วก็จะเป็นอันนี้ เป็นอีกทรงหนึ่งนะหลวงปู่ดูเหมือนกันนะครับ นี่ทองแดงลมดำ อย่างสวย นะอันนี้ก็สองร้อยเหมือนกัน นะครับ นี่ด้านหน้าด้านหลัง นี่ด้านหลังจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวัดสแก นะนี่ขอบตัด นี่ นะครับก็นำมาแบ่งปัน เอฟ ซี กันนะสำหรับ เสาร์อาทิตย์นี้นะแล้วก็นำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนี่ต่อไปเป็นพระพรหมนะอันนี้หนึ่งร้อยบาทเองทุกท่าน นี่หนึ่งร้อยบาทพระพรหม นี่นะครับ จับอย่างระมัดระวัง วัดสแกอยุธยาปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ หนึ่งร้อยบาท ราคาวัดนะสวยๆเลย นี่นะ เป็นพระพรหมนะครับ ราคาวัดหนึ่งร้อยบาทนะครับทุกท่านนะ ต่อไปก็เป็น อ่านี่ อีกรุ่นหนึ่งนะครับผม อ่ายี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะนี่กำลัง นะ กำลังนิยมนะตอนนี้นะผมก็ได้มาทั้งหมดสิบเจ็ดองค์ด้วยกันก็เอามาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ด้วยแล้วก็ เอฟ ซี ฝากเช่าด้วยนะครับตอนนี้ก็น่าจะยอดหมดแล้วนะตอนนี้ยอดหมดแล้วใครที่สนใจนะครับก็นะหลังไมค์นะหลังไมค์ ก็คัดมาให้ เอฟ ซี แบบนี้ทุกคน นะครับนะใครจะไปนั่งคัดให้ สองสามร้อย องค์นะไม่มีนะครับนะนอกจากช่องเลาะไปทัวร์เท่านั้นนะนี่ นี่นะครับ พามาฝาก นะนำมาฝากกันนี่ทุกท่านโอ้โหสวยๆนะ นะครับเอาไปเลี่ยม นะทุกท่าน นะครับวันนี้ก็มีมาฝาก เอฟ ซี ทั้งหมดสิบเจ็ดองค์นะก็ โดนตีหลังบ้านไปหมดแล้ว <laughs> นะครับนี่โอ้โห นะ สวยไหมทุกท่านนะครับ อืมนะคัดมาแบบแจ่มๆนะใช้เวลาคัดนิดนึงนะก็ไปแต่ละครั้งก็ประมาณครึ่งวันนะนะ นะครับ ประมาณครึ่งวันก็นั่งคัดให้ เอฟ ซี นะเอาที่เช่าไปแล้วอุ่นใจสบายใจนะได้พระจากช่องแล้ว นะครับ สวยๆนะสามารถเอาไปใช้ต่อได้นะครับ นี่ นี่นะโอ้โหวุ้งวิงวุ้งวิงนะครับ อืม ก็น่าจะ หมดแล้วนะครับทุกคนนะชุดนี้ ไม่มีแล้วนะ ก็ใครที่สนใจก็ต้องไปนั่งคัดใหม่นะ ไปนั่งคัดใหม่ ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษปีสองพันห้าร้อยนะ ปีสองพันห้าร้อยนะปีลึกๆเลยพระอายุหกสิบแปดปี ราคา สองร้อยบาทนะ ถ้าหมดแล้วนี่จะอ๋อทันทีเลยเหมือน เหมือนเหมือนเหมือนปีสองสี่หลวงปู่โตะทุกท่านนะครับ ตอนนี้หมดวัดไปแล้วนะแต่ก็นะครับนะอย่าไปพูดเขาเลย <laughs> นะนี่นี่นี่ นี่นะโอ้ นั่งส่องมานะครับ จัดมาสวยๆทุกองค์นะ นะไว้ใจได้ทุกคน นะครับ นี่เป็นไง นะครับมีเจ้าของหมดแล้วนะ สิบเจ็ดองค์นี้นะครับ เดี๋ยวถ้าใครสนใจเดี๋ยวไปคัดให้ใหม่ นะหลังไมค์ไว้นะอาจจะ อาทิตย์หน้าแล้วล่ะนะครับ อาทิตย์นี้น่าจะ มีประมาณนี้นะสิบเจ็ดองค์ นะครับ นี่นะอ่ะนี่ ดูกันทุกองค์ไปเลยนะดูกันทุกองค์ไปเลย นะครับ นี่ดูทุกองค์ไปเลย นี่นะสวยๆนะครับ สวยไหมครับนะเอาไปเลี่ยมขึ้นคอได้สบายใจเลย นะครับพระปิลึกน่าสะสม นะ ไม่ต้องไปคัดเองถึงวัดนะครับ อืมนะแล้วทางวัดก็ มีทางพุทธมณฑลขอไปมีใบ อนุโมทนาบัตรมาแบบนี้นะ นะครับก็ใครที่สั่งไว้ผมก็จะเอาใบอนุโมทนาบัตรเนี่ยเอาไปให้ นะส่วนส่วนท่านไหนที่ ที่ มาแบบ สั่งหลังๆเนี่ยอาจจะ ไม่ได้เอาไปให้นะครับเพราะว่า เนี่ยอันนี้ผมแยกบินมาให้นะแยกใบอนุโนอนุโมทนาบัตรมาให้แต่ถ้าสั่งหลังๆเนี่ยที่ผมเอามาเผื่อเนี่ย เพราะว่ามันมันเป็นใบเดียวรวมอย่างเงี้ยนะฮะมันเป็นใบเดียวรวมอย่างเงี้ย นะครับเอามาเผื่อสิบสององค์อย่างเงี้ยก็หมดเลยนะครับก็จะแบ่ง <laughs> จะแบ่งไปทุกท่านมันก็ยังไงอยู่นะ นะคนละองค์สององค์นะครับนะร่วมบูชานะร่วมทำบุญกับ ทางพุทธมณฑลนะนะครับก็นำมาแบ่งปัน เอฟ ซี กันนะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูนี่ อนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปีนะไม่มีกล่อง ยังมีอยู่นะ ทุกคน นี่ใครสนใจทักมาได้นะอนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปี นะครับแบบไม่มีกล่องนะนี่ตายางด้านหลัง อันนี้ไม่มีกล่อง นี่นะครับใครสนใจเอาไปขึ้นคอได้เลย หนึ่งร้อยสิบแปดปีวัดระฆังโฆสิตารามนะ แล้วก็มีอีกองค์หนึ่งนะ องค์นี้หาเจ้าของอยู่นะ นี่แต่ด้านหลังจะไม่มีตายางนะแต่สวยมวลสารแน่นๆเลย ดู นี่ไข่ปลา นะ ด้านหลังไม่มีตายางนะแต่มวลสารแน่นปึกนะ นี่นะครับนะเปิดแบ่งปันนะใครสนใจทักมาได้ นะแล้วก็นี่หลวงพ่อสดวัดกาหลง น่าจะมีคนเช่าไว้สององค์แล้วล่ะ นะน่าจะเหลือองค์เดียวอ่ะทุกคนนะน่าจะเหลือองค์เดียว นะครับนะมี พี พี เอฟ ซี บูชาไปแล้วล่ะ นะน่าจะเหลือองค์เดียวแหละนะครับนี่ หลวงพ่อสดวัดกาหลงนะปีล่าสุดเลย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะสามารถเช่ามาได้ส่วนพระพุทธชินราชก็มีเจ้าของแล้วเหมือนกันนะครับพี่เขาฝากไว้นะพี่เขาฝากไว้ถ้าอย่างไร ถ้ามีโอกาสกลับบ้านใครที่สนใจฝากหลังไมค์ไว้นะครับหลังไมค์ไว้เพื่อจะไม่พลาดโอกาส นะ เวลากลับไปก็เดี๋ยวจะเช่าบูชาไว้ให้นะครับนี่ นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสมเด็จกันต่อ วัดระฆังโฆสิตารามที่เราได้ไปเช่ามาให้ เอฟ ซี นะครับผมสำหรับรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีและ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดปีนะครับ อันนี้ก็เช่ามาแล้วเขาก็จะมีใบอนุโมทนาบัตรครับ
ชุดเล็กราคาสองร้อยบาทก็จะประกอบไปด้วยชุดสังฆทานชุดเล็กนะครับถ้าเป็นสังฆทานชุดขนาดกลางนะครับก็จะมีในส่วนของสังฆทานนะครับพร้อมผ้าไตรไตร
นี่ ใบอนุโมทนาบัตร ผมก็ได้แยก ของเอฟซี นะแต่ละคน
ถ้าเป็นในส่วนของ
นะครับ
สังฆทานชุดใหญ่นะครับราคาห้าร้อยบาทนะครับพร้อมผ้าไตร ก็หากท่านใดที่
วันนี้ก็ได้มาทั้งหมด
ปานาติปาตาเวระมณีสิก
เยอะเลย
ขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นี่นะครับคัดสวยๆนะ สี่หนึ่งสี่สี่แปดสองสองสี่สี่หกสิบเจ็ดองค์ด้วยกัน
กาเม สุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นะครับ คัดมาสิบเจ็ดองค์มาฝาก FC กันนะ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมา